ไม่ได้หมายความว่าศิลปะเนี่ย เปิดมุมมองใหม่แต่ว่าการค้นคว้างานศิลปะผ่านความเชื่อที่มันอาจจะถูกปิดกั้น แล้วก็บดบังเพราะฉะนั้นกระบวนการในการสร้างงานศิลปะทำให้เรามองเห็นโลกที่อยู่นอกเหนือจากความเชื่อที่มันมากำกับเรา อย่างที่บอกว่าเราเกิดมาพร้อมความเชื่อเนี่ย การที่เราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นหมายถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องผ่านไอ้ unlearning process ลืมสิ่งที่เรารู้ เพื่อที่ จะได้รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ คือในส่วนการทำงานของผมเนี่ยมันจะมี process ที่ ถ้าจะเรียกได้ว่าเป็น unlearning process ก็ได้ก็คือกระบวนการที่จะ ทำไงก็ได้คือการมองเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสามารถ เข้าไป research หรือว่าค้นหา เรื่องที่เราไม่ได้ ถูกทำให้รู้มาก่อนมันก็คล้ายๆกับเรียกว่าเป็น unlearning process เป็นการ กระบวนการในการที่จะไม่เชื่อ ในสิ่งที่เราถูกทำให้เชื่ออะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้ประวัติศาสตร์ก็คือส่วนหนึ่งในเรื่องของการ สร้างองค์ความรู้ที่เราทุกคนจะต้องใช้ในการรับรู้ใช่ไหมฮะ ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นงาน ที่แสดงที่ Documenta งาน And Then There Were None แล้วก็มีตัวเลขตามหลังเนี่ย งานชิ้นนั้นมันก็เริ่มจาก เรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวก่อน แล้วมันก็ขยายไปถึงเรื่องที่มันใหญ่ขึ้น ทีนี้ไอ้เรื่องส่วนตัวที่มันเป็นในระดับ เล็กระดับย่อยลงมาเนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่อง ที่มันเป็นเรื่อง เป็น big narrative ทีนี้ big narrative เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำกับความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่มันเป็นเรื่องย่อยๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ทำให้ แง่มุมของไอ้ big narrative มันอาจจะเปลี่ยนไปได้ ยกตัวอย่างเช่นงานนั้นซึ่ง เริ่มต้นมาจากหลายๆ inspiration อันหนึ่งก็คือ คุณพ่อผมโดนซ้อม ที่เยอรมันปี 1977 ตั้งแต่จำความได้ ผมได้ยินเรื่องความโชคร้ายของพ่อ ที่แม่เล่าให้ฟังนับครั้งไม่ถ้วน พ่อทำงานเดินเรือ กับบริษัทน้ำมันในเยอรมนี ในตอนที่พ่อตาย เป็นช่วงที่พ่อกับแม่เริ่มสร้างครอบครัว ตอนนั้นผมอายุได้2 ขวบกว่าๆพี่สาวแก่กว่าผม4 ปี พ่อไปทำงานกับเรือเดินน้ำมัน ต้องล่องอยู่ในมหาสมุทรเที่ยวหนึ่งเป็นเวลาหลายเดือน พักและลงตามท่าเรือต่างๆกับจุดหมายการส่งน้ำมันต่อเที่ยวนั้นๆทุก 3-4 เดือนพ่อจะกลับมาอยู่กับแม่เพียง1 เดือน เท่าที่ผมจำความได้ ครอบครัวเรามีฐานะไม่ค่อยดี อาจเพราะการจากไปของพ่อ หรืออาจเป็นอยู่แต่ก่อนนั้นแล้ว อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่สมัยเด็กๆว่า มันเกิดอะไรขึ้น อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงเราเข้าไปสู่การที่เราให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับ หนึ่งในแง่มุมทางประวัติศาสตร์ Inspiration ต่อมาก็เป็น เกิดจากการที่ได้ดูสารคดีแล้วก็มีเป็นภาพ footage ที่แคปมาเป็น ชื่อของคนไทยที่ไปเยี่ยมฮิตเลอร์ตอนที่เริ่มทำงานชิ้นนี้ มันก็เริ่มจากเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากแง่มุมส่วนตัว แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับ เรื่องเล่าที่เป็นเรื่องเล่าขนาดใหญ่ประวัติศาสตร์ชุดใหญ่ ศิลปะมันก็มีข้อดีตรงนี้ที่ว่ามัน ให้โอกาสเราได้สามารถ สำรวจแล้วก็มองไปถึง องค์ประกอบที่มันย่อยกว่าโดยที่ไม่ได้ใช้ไอ้ตัว เรื่องเล่าหลักเนี่ยเป็นตัวนำ มันไม่ได้หมายถึงว่ามันเปิดเผยความจริงใหม่ทางประวัติศาสตร์แต่มันเป็นความจริงที่ถูกซ่อนไว้ที่แฝงอยู่เราเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์มากกว่าครับถ้าเรามองไปในแง่ของ ในเชิงสุนทรียะเราก็จะเห็นถ้าเราสำรวจลงไปมันก็จะมีความลักลั่น บางอย่างเกิดขึ้นนั่นอาจจะหมายถึงการถูกกำกับโดยอำนาจ ในเชิงประวัติศาสตร์ แล้วมันก็จะมีบางแง่มุมที่ เราอาจจะไม่ได้มอง มันอย่างชัดเจนอย่าง ไอ้ความลักลั่นของ ภาพ ปูนปั้น ที่อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เป็น ด้านที่ผมเอามาใช้ในงาน ที่แสดงที่ Documenta เนี่ย ซึ่งตัว title ของรูปปั้นนูนต่ำเนี่ย คือ Soldier Fighting for Democracy ก็คือทหารต่อสู้ เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยมา ก็ถ้าพิจารณาจากที่หลักฐานที่มันเป็นอยู่มันก็เป็นอันหนึ่งที่ ทำให้เราก็มองเห็นแล้วก็รับรู้แล้วก็เรียนรู้ในประวัติศาสตร์แบบนี้มาแบบนั้นโดยตลอด ศิลปะมันไม่ได้หมายความว่าศิลปะเนี่ย เปิดมุมมองใหม่แต่ว่าการค้นคว้างานศิลปะผ่านความเชื่อที่มันอาจจะถูกปิดกั้น แล้วก็บดบังเพราะฉะนั้นกระบวนการในการสร้างงานศิลปะทำให้เรามองเห็นโลกที่อยู่นอกเหนือจากความเชื่อที่มันมากำกับเรา มันก็มีความเขาเรียกอะไรความผสมปนเปกันในเรื่องของ สุนทรียะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เข้าไปซ้อนในเรื่องของการเมืองเรื่องของสังคม อย่างอาจารย์ศิลป์ เพรียศรีเนี่ยเป็นประติมากรชาวอิตาเลียน ซึ่ง เข้ามาทำงานให้ในช่วงรัชกาลที่6ใช่ไหมฮะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็มีความคิด ในเรื่องของการเมืองที่แตกไป หลากหลายแล้วก็วิธีการสร้างงานศิลปะก็ สอดคล้องไปกับวิธีการคิด ในเรื่องของการเมืองเหล่านั้นด้วย เช่นเรื่องของการใช้วัตถุดิบในการสร้างงาน ประติมากรรม อย่างใช้ปูนซึ่งมีราคาไม่สูงอะไรเงี้ยฮะ มันไม่ได้เป็นเรื่องของศิลปะเดี่ยวๆแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันประกอบขึ้นไปด้วย ความเชื่อมโยงที่มันเกี่ยวกับทั้งการเมืองสังคม วิถีคิดอื่นๆ นั้นสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรา กลับไปพิจารณาได้อีกครั้งหนึ่งว่า ปัจจัยที่มันทำให้เกิดงานศิลปะแบบนั้นขึ้นเนี่ยมันคืออะไร ในฐานะที่ผมสร้างงานศิลปะเนาะ เขาเรียกอะไรนะเป็นการ reintroduce การแนะนำความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งที่อยู่ใน องค์ประกอบที่เป็นงานศิลปะ เข้าไปอยู่ในพื้นที่2มิติ3มิติหรือว่าวิธีการจัดวาง แล้วก็ การทำงานของศิลปินก็คือการพิจารณามองโลกความเป็นจริงซึ่งโลกความเป็นจริงก็มีชุดที่มันต่างกันไป อย่างภาพเขียนที่เกิดในถ้ำก็เป็นชุดความเป็นจริงนั้นอะไรเงี้ยฮะศิลปินก็บันทึกภาพเขียนที่เกิดในถ้ำ แล้วก็เรื่องเทคนิควิธีการเรื่องเครื่องมือก็ต่างกันไป อย่างปัจจุบันเราก็มีเครื่องมือที่มัน ในการจดบันทึกที่หลากหลายแตกต่างกันอันนั้นก็คือความหมายที่บอกว่าเป็น คนที่สร้างภาพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือภาพความเป็นจริงนั่นแหละฮะ และในองค์ประกอบของกระบวนการในการที่จะทำให้เกิดภาพความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งมันก็อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับศิลปินละความซับซ้อนความ หรือความเรียบง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ จริงๆทุกอาชีพทุกอย่างแหละก็ต้อง practice สร้าง ฝึกฝนตัวเอง ที่พูดถึงอันนั้นน่าจะหมายถึงว่าการทำงานก็เป็นส่วนที่จะทำให้เราได้พัฒนาแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุมมองในการมองความเป็นจริงในโลกความเป็นจริงแล้วก็ถ่ายทอดมาสู่งานศิลปะ หรือว่าการศิลปะเราเป็นที่ยอมรับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะก็ต้องอาศัยการฝึกฝน แล้วก็การทำงานอย่างต่อเนื่อง มันก็มีสมาธิในการสร้างงานต่อไป develop ต่อไปเรื่อยๆ ก็ชีวิตคนเราธรรมดาทั่วไปนั่นแหละมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของเรื่องที่มันใหญ่โต เพียงแต่ว่าการที่เราได้มองเห็นถึงเรื่องเล็กๆอย่างเรื่องส่วนตัวของเราหรือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าเราก็มีส่วนใน narrative หลัก ซึ่งอันนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ การค้นคว้าหรือการ research ในส่วนนี้มันก็จะไม่ได้เป็นการค้นคว้าแบบ academic เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการค้นคว้าจากเรื่องหลักแต่มันเป็นการค้นคว้าจากเรื่องเล็กๆของคนคนหนึ่ง อันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการทำงานของผม หน้าที่ของเรา ก็คือ เราก็เฝ้ามองสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้แหละแล้วก็พิจารณามัน เรามีเวลาในการที่จะ พิจารณาโลกแล้วก็ถ่ายทอดออกมาคือไม่ว่าจะเป็น ในวิชวล หรือว่าในเรื่องของงานเขียนหรือว่า เรื่องดนตรีเพราะฉะนั้นศิลปะมันก็คือการ ในส่วนตัวของผมนะก็คือการที่เราได้เฝ้าพิจารณาได้เฝ้าฟังได้เฝ้าดู แล้วก็ นำมัน กลับเข้ามาสู่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ศิลปะ คือในขณะที่ทุกคนในสังคมเนี่ยก็มีฟังก์ชันของตัวเองฟังก์ชันของเราก็คือการเฝ้ามองความเป็นจริงแล้วก็ทำงานศิลปะออกมา ทีนี้ที่บอกว่าเคารพตัวเองนั่นก็หมายถึงว่าเรา sincere กับสิ่งที่เราทำอันนั้นก็รวมไปถึง passion หรือว่า สิ่งที่มันจะมากระตุ้นให้เราต้องการที่จะสร้างงานศิลปะนั้นเนี่ย ก็เป็นองค์ประกอบที่เกิดจากผลกระทบมาจากสิ่งที่มันเป็นแบบเดียวกันกับคนคนอื่น ภาพแทนที่เราสร้างขึ้นมันก็เป็นเหมือน สิ่งที่ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถเห็นได้คนดูก็สามารถเห็นได้ด้วยอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือการ ที่เรา คือไม่พยายามทำให้ศิลปะมันเป็นสิ่งที่ ผิดปกติแล้วก็เข้าใจยากหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย อันนี้มันก็เป็นประโยชน์อันหนึ่งในการทำงานศิลปะอย่างเช่น การที่เราโตมาโดยที่เรามีความเชื่อแบบหนึ่ง นั่นมันคือทำให้ชีวิตเรา secure การที่เรา มีชีวิตอยู่กับความเชื่อที่เราเชื่อมันอะไรเงี้ยเราก็จะ secure กับมันแต่มันก็จะมี วันที่เรา เปลี่ยนมุมมองความคิดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงในชีวิตของเรา อันหนึ่งที่ผมทำงานศิลปะแล้วได้ประสบการณ์แล้วก็ประโยชน์จากมันก็คือ มันไม่มีความเชื่อที่สมบูรณ์แบบมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามวาระแล้วก็เวลา ส่วนวัตถุทางศิลปะหรือว่าชิ้นงานที่มันหลงเหลือเนี่ย มันก็เป็นเครื่อง แสดงให้เห็นถึงความเชื่อในช่วงนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ย้อนกลับไปสู่ ความคิดที่ว่าการเคารพการทำงานของตัวเองการเคารพ ผู้ที่มีส่วนร่วมในงานของเราในขณะที่มันออกไปสู่สาธารณะเนี่ย นั่นก็คือการย้อน process กลับไปถึงความเชื่อของเราแล้วก็การพิเคราะห์พิจารณา ว่ามันจะอยู่กับเราไปจนวันตาย ทีนี้อย่างที่เมื่อกี้ พูดถึงว่า สุดท้ายแล้วมันจะมีแต่งานที่ มีแต่ตัวเราแล้วก็งาน ที่อยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิต มันก็เป็นแฟกต์เลยคือสิ่งที่เราทำมันก็จะสั่งสมมาแล้วเราก็จะรู้ตัวเราเองว่าไอ้สิ่งที่เราทำนั้น เรา มี passion กับมันมากแค่ไหนเราจริงใจกับมันแค่ไหน ประมาณนี้ครับ เราทำงานศิลปะออกมามันก็คือการที่เราพยายามสร้างสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะทำให้คน ได้เห็นในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ได้รับรู้ในสิ่งที่เรารับรู้ ได้เรียนรู้ในกระบวนการที่เราเรียนรู้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปบังคับหรือว่า ทำให้มันกลายเป็น เขาเรียกอะไรควรรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะมีแง่มุมแล้วก็ปัจจัยต่างกันตัวเราก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำงานของเรามันก็เกิดขึ้นจากแง่มุมปัจจัยแล้วก็ข้อจำกัดของชีวิตเรา ทีนี้ถ้าเรามองว่าเราก็เหมือนคนอื่น นั่นก็หมายถึงว่ามันก็จะต้องมีคนที่เหมือนเราแล้วมาเห็นงานเราเราก็รู้สึกแบบเดียวกับเรา ไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยฮะทีนี้ ก็กลับไปสู่ที่บอกว่าต้องเคารพตัวเองแล้วก็เคารพคนดูมันก็เหมือนกันมันก็เป็น process ในเรื่องของการถ่ายทอดชีวิตไปสู่งานศิลปะแล้วก็ให้ศิลปะเป็นเครื่องพิจารณาสำหรับคนดู แล้วก็กลับไปสู่ชีวิตของเขาแล้วมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา อันนี้มันก็เป็นวิธีคิดที่ผมคิด เพราะว่าผมเชื่อว่า มันออร์แกนิกอะมันเป็นการถ่ายเปลี่ยนส่งผ่านกันแลกเปลี่ยนกัน ไม่ใช่เป็นการสร้างตำราหรือสร้าง ความคิดหรือความเชื่อใดความเชื่อหนึ่งเพื่อที่จะบอกให้คนอื่นเชื่อแบบเรา เพราะอย่างที่ย้อนกลับไปบอกว่าความเชื่อมันเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วในขณะที่เราพิจารณาไอ้ความเชื่อนั้น ถึงบอกว่าไอ้ unlearning process มันสำคัญ คือกระบวนการในการที่จะแบบเรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเรานำมันกลับมาพิจารณาอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง เรียนรู้ที่จะลืมสิ่งที่เรารู้มาก่อน เพื่อให้เราจะได้ ไอ้ absorb สิ่งที่เรา ไม่เคยรู้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันก็เป็นการแชร์กัน คนดูก็แลกเปลี่ยนกับเรา แล้วมันก็ส่งต่อกันไป ไม่ได้เป็นเหมือนโครงสร้างทางตำราอะไรอย่างเงี้ย